สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ สอง เกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะวันนี้นำรถ Honda HR-V นะครับ ตัวนี้เพิ่งหลุดจองมาสดๆ ร้อนๆ เอามานำเสนอพี่ๆเลยครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับ ได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้โคตรสวย ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด EL ครับ สภาพสวยมาก ใครหาอยู่นะ นี่เพชรยนต์นำมาแล้วนะฮะเพิ่งหลุดจองมานะฮะสดๆ ร้อนๆเลยนะครับแม็กสวยๆ แบบนี้ตรวจเช็ครถให้แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รวมถึงผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ หนึ่ง ปีนะครับพี่ท่านใดที่อยากได้รถไว้ใช้งานสักคันนะฮะเพชรยนต์ทักมาหาผมจบแน่นอน สภาพรถสวยขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่านอกเหนือจากรถจะสวยแล้ว ผมมีการรับประกันให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะฮะคันนี้นะฮะซื้อรถกับผมนะฮะผมแถมประกันเครื่องเกียร์แถมให้นะฮะแล้วก็ผมมีในเรื่องของตรวจเล็ตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ผมเปลี่ยนยางให้ฟรี สี่ เส้นนะฮะเฉพาะยางก็ประมาณเกือบ สามหมื่น แล้ว ใครอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานแบบคุ้มๆ และบริการหลังการขายดีๆนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะฮะผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota ครับโอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาฮะผมเอาคันนี้เนาะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ สองพันสิบเก้า อ่า ไมล์เจ็ดหมื่นนะฮะ สองพันสิบเก้า นะ ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีรับไปเลยละ rate นี้ฟรีดาวน์ สองพัน เก้าพันสองร้อย บาทครับผ่อนถูกมากๆนะฮะเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะจอดอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่หลุดจองมาเลยนะฮะแล้วใครสนใจก็ดูให้จบเลยนะมาเริ่มกันที่ฝากระโปรงหน้ากันครับ ตัวนี้เหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี มาให้แล้วมีไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็กระจังหน้าเคลือบโครเมียมใหญ่ๆเลย ทะเบียน เจ็ดสองเก้าสี่ ทะเบียนสวยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงาครับ เป็นแบบ สาม มิตินะฮะร่องลึกเป็นสีดำนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางเนี่ยเปลี่ยนให้ทันทีนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ทั้งหมด สี่ เส้น เหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะแล้วก็นะฮะกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่สำคัญมี Honda Lane Watch ให้ด้วย กระจกไม่มีแตกนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับบนหลังคาก็ไม่มีในเรื่องของบุบหรือลักยิ้มชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญฮะมีกันสาดมาให้แล้วรอบคันนะฮะเปิดมาดูข้างในนะฮะนี่โคตรสวยนะครับ ให้ดูนิดนึงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝั่งนู้นอีกนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะฮะนี่สภาพดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเหลี่ยมสันคมด้านนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็ก two-tone ปัดเงาฮะ ยางก็อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับนี่จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิด บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาพร้อมสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะฮะไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding มาให้แล้วนะครับ และที่สำคัญทะเบียน เจ็ดสองเก้าสี่ ทะเบียนสวยด้วยนะฮะมีในเรื่องของ hrv ชัดเจนครับนะฮะโลโก้นะฮะ iVTEC นะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านข้างนะฮะอย่างละ สอง จุดนะเอาอย่างละจุดนะครับเป็น สอง จุดนะในด้านหลังนะครับฝาท้ายเปิดง่ายๆครับมีในเรื่องของถาดท้ายมาให้แล้วนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดนะฮะหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้ สภาพสวยจริงนะครับเบาะหนังนะฮะออปชั่นจัดเต็มกลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นนะฮะจุดเชื่อมต่อในด้านหลังนะฮะแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะสภาพเดิมโรงงานนะฮะใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับ ตัวนี้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์หนึ่งเลขไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับ แล้วก็ราคาขาย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสองร้อย นะฮะสำหรับใครสนใจเข้ามาดูรถนะครับนี่เข้ามาเลยนะฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้น่าใช้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสองร้อย เท่านั้นนะ เปิดเข้ามาด้านในครับ ตัวแผงประตูนะฮะจะออกแบบเป็นโทนสีดำสลับกับสีเบจแบบนี้ มีตัวปรับลดกระจกครับเป็น one touch แค่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีในเรื่องของด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าอยู่ แต่ว่าต้องกดค้างมี central lock ปุ่มล็อกกระจก ปรับองศากระจกครับ และที่สำคัญตรงนี้ปรับพับกระจกไฟฟ้านะฮะ Honda Lane Watch นะฮะปรับจากตรงนี้นะครับแป้นเบรกนะฮะดูก่อนนะฮะมีไฟ ambient light มาให้นะฮะส่องสว่างด้วยนะครับ ขึ้นด้านบนนะฮะอ่ะนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งนี่เปิดง่ายๆเลยครับ หน้าจอก็ค่อนข้างสวยนะฮะจอค่อนข้างใหญ่ ใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ ยังไงก็คุ้มเลยนะฮะรู้สึกว่าเหมือนน้ำมันจะเหมือนแบตจะหมดนะฮะเหมือนแบตจะหมดไม่เป็นไรนะฮะนี่นะครับ ก็อ๋อมันเป็นเกียร์ อาร์ ขออภัยนะพี่นะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้มันสตาร์ทไม่ติดนะฮะนี่นะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่ครับเลขไมล์นะฮะก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับแบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเช็คให้นะครับไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับแล้วก็อุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าได้เป็นพลาสติกผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายนะฮะแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังครับมีปุ่ม multifunction ครับครบเซตนะฮะที่สำคัญนี่รับสายวางสายในพวงมาลัยมี cruise control นะครับสภาพสวยนะฮะนี่หน้าจอ touch screen นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้คอนโซลด้านหน้าออกแบบเป็นสีเบจค่อนข้างที่จะน่าใช้นะครับด้านล่างมีช่องเก็บของให้นะฮะแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ครับอุณหภูมิเดี่ยวนะครับเป็น push start มีมาให้แล้ว เดี๋ยวผมลองกด Lane Watch ให้ดูนะนี่ Lane Watch นะฮะเนี่ยเห็นไหมมุมกล้องดีมากนะครับมันเป็นเลนที่เอาไว้มองสำหรับมุมอับเท่านั้นนะครับ Lane Watch ตัวนี้นะฮะก็ค่อนข้างดีมี paddle shift ในพวงมาลัยเห็นไหมบวกลบนะฮะบวกลบชัดเจนนะครับเสา A ด้วยความเป็นสีเบจครับได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury นะครับมีแอร์แบ็กอยู่ในเสาด้วยเห็นไหมฮะมีแอร์แบ็กชัดเจนนะครับบนหลังคามาอีกทีนึงมีกล้องหน้ารถให้นะฮะยังไม่เสียบในเรื่องอ่าการ์ดหน่วยการ์ดความจำเนี่ยเต็มเดี๋ยวเราไปลบออกให้นะครับกระจกมองหลังนะฮะตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีมาให้ม่านบังแดดครับมีไฟนะครับและกระจกส่องให้ปกติแบบนี้เลยนะครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงเบาะหนังเต่งๆตึงๆครับนะฮะเบาะหนังเต่งตึงมากสภาพดีจัดนะฮะมีในเรื่องของที่วางแก้วให้สองช่องนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ครับชัดเจนใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มครับพี่ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสองร้อย ประมาณนี้เองนะครับสนใจรีบทักมานะฮะราคาดีนะครับรถสวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังให้ดูนะ นี่ด้านหลังนะฮะประตูเปิดมันจะอยู่ด้านบนครับเหนือมานิดนึงนะฮะดูนะด้านหลังก่อนคุณนะฮะสภาพดีนะครับนี่เบาะก็สามารถพับได้นะครับด้านหลังก็กว้างนั่งได้สบายนะครับใครที่อยากได้คันนี้ไปใช้งาน รีบติดต่อหาผมได้โดยตรงครับโทรมาที่ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าเห็นไหมฮะ สภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับใครสนใจนะครับ เอช อาร์ วี นะฮะ H HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับตัวนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลรถปี สองพันสิบเก้า ครับนะฮะราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสองร้อย เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เดี๋ยวเรามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันครับ เปิดเข้ามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันครับมาดูกันนะฮะห้องเครื่องคันนี้สะอาดสะอ้านมากรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลก็ไม่มีนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับมาดูใกล้ๆกันครับห้องเครื่องนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรคันนี้นะครับบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะได้เป็นตัว อี แอล ตัวท็อปด้วยนะครับใครสนใจนะฮะนี่คันนี้ฮะหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลนะฮะซื้อรถกับผมนะฮะผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะผมตรวจเช็คเครื่องยนต์ให้แล้วก็ตรวจเช็ครถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะฮะนี่เห็นไหมผมเช็คซีซีแบตเตอรี่ให้นะถ้าเกินสองปีผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยมาดูจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับโลโก้ชัดเจนฮะเป็นของไทยโคยโตะนะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวครับซับเพอร์รุ่นนี้นะฮะใช้ไฟของไทยโตไทยโคยโตะอยู่นะครับเป็นโลโก้ชัดเจนนะหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบแต่มีลอกนิดหนึ่งแต่ยังใช้งานได้นะครับสนใจคันนี้รีบติดต่อมานะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับผมยินดีให้บริการทุกท่าน นะฮะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของโครงสร้างกันนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์ครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้ฮะประกบกันสามแผ่นนะหนึ่ง สอง สามยืนยันได้ว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยการถูกขันไขขยับเหลี่ยมสันนะฮะนี่เห็นไหมไม่มีบิดเบี้ยวป้ายคำเตือนลมยางต่างๆอยู่ครบครับตรงนี้จะเป็นในเรื่องของอ่าป้ายคำเตือนลมยางปกตินะฮะตรงนี้จะเป็นไนโตรเจนนะฮะและหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับสครับเพจมีมาให้นะครับสภาพเดิมทั้งคันนะรุ่นนี้ ไม่แค่เจ็ดหมื่นนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นคีบ robot ฮะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีเพราะว่าตัวรถยนต์เนี่ยจะมีการชุบเอาตัวโครงสร้างไปชุบกับที่กันสนิมนะครับ ที่จุดเดียวที่จะเป็นตัวคีบก็คือ robot เอาไว้คีบก็คือจะจุดด้านข้างสองฝั่งหัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยการถูกขันไขขยับโช้คขึ้นสุดลงสุดครับแล้วก็เหลี่ยมสันตรงนี้นะฮะซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบเลยนะครับอยู่ครบนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้สภาพเดิมทั้งคันรถสวยพร้อมใช้งานได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มเห็นไหมคีบ robot นะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะนะครับด้านหลังก็กว้างมากนะพี่นะ ใครได้ไปฮะบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มค่าคุ้มราคาราคาดีด้วย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้ราคานี้ไปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันหกร้อย บาทประมาณนี้นะครับยังไม่รวมพวกประกันอะไรประมาณนี้นะนะฮะสภาพสวยนะครับใครอยากได้รีบติดต่อมานะครับตัวนี้เป็น Honda HR-V นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลสภาพดีจัดเลยนะนะครับ ราคาก็ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณอ่า เก้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นสนใจรีบติดต่อมาสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวมาเดินดูรอบๆกันก่อนนะครับ รถสวยๆฮะเอามานำเสนอเลยคันนี้เพิ่งหลุดจองนะ ไม่เจ็ดหมื่นฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าเองได้เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า เอ้ย หนึ่งจุดแปด อี แอล ขออภัย ฮะ ดูสภาพ ออปชั่นจัดเต็มนะฮะ โอ้โหได้ไปยังไงก็คุ้มครับคันนี้ สภาพโคตรหรูเลยดีมากดีสวยจริง สนใจทักมาได้นะครับคันนี้ จัดเต็มเลย สำหรับรุ่นนี้นะฮะ สนใจทักมาครับ ผ่อน เก้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น